ผมก็จะเป็นสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบดั้งเดิม ผมจะใส่พริก ขี้หนูสวน เพิ่มความจัดจ้านแล้วก็กลิ่นหอมของตัวพริกขี้หนูนี่ก็เป็นกระเทียมสดนะครับ ปอกเปลือก รากผักชีครับ หอมแดงนะฮะ น้ำปลานะครับผม น้ำตาลทรายครับผม ผงปรุงครบรสตราคนอร์อร่อยชัวร์ผงรสมะนาวตราคนอร์นะครับ ซึ่งในสูตรดั้งเดิมเนี่ยผมใช้แบบผงนะครับ ใส่แบบผงแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมีอายุการเก็บที่ยืนยาวมากขึ้นครับกลิ่นหอมแซ่บซีดเพราะว่าเรามีตัวช่วยก็คือผงรสมะนาวตราคนอร์ทำมาจากมะนาวแป้นแท้ๆจึงให้รสชาติเปรี้ยวคงที่ที่สำคัญคือต้นทุนนั้นคุ้มสุดๆเลยครับ เมื่อเทียบเท่ากับมะนาวเนี่ยคือลูกละไม่ถึงบาท